สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่สนใจโดยทั่วไปนะคะ ดิฉัน อาจารย์วิมลงามยิ่งยวด ผู้ช่วยคณบดีคณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ นำทุกท่านมาพบกับหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษา วันนี้ทุกท่านจะได้รู้จักกับหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาหลักสูตรและการสอนค่ะ แต่ก่อนอื่น ดิฉันจะแนะนำแขกรับเชิญของดิฉันในวันนี้ให้ทุกท่านได้รู้จักกันสักนิดนึงนะคะ เริ่มจากท่านแรกนะคะ อาจารย์ดรชุติมาทัศโร ผู้อำนวยการหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาหลักสูตรและการสอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลำดับถัดไปนะคะ รองศาสตราจารย์ดรวันเดชพิชัย อาจารย์ประจำหลักสูตรค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ และลำดับถัดไปนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประภาสปานเจียง อาจารย์ประจำหลักสูตรค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมีอะไรดีๆ อะไรเด็ดๆ รอติดตามชมได้เลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปทราบที่มาของหลักสูตรนี้ แล้วก็จุดเด่นของหลักสูตรเลยค่ะ เรียนเชิญท่านผอ.และอาจารย์ทั้งสองท่านได้เลยค่ะ
ค่ะในส่วนของประวัติความเป็นมานะคะของสาขาวิชาหลักสูตรและการสอนนะคะเราได้จัดการเรียนการสอนนะคะมาตั้งแต่ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะคะซึ่งปัจจุบันนี้เราเปิดมาแล้ว สิบสี่ ปีนะคะซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาที่ ยาวนานนะคะแล้วก็ในส่วนของหลักสูตรเนี่ยมี มหาบัณฑิตนะคะที่จบไปนะคะแล้วก็มีในส่วนของความก้าวหน้านะคะทางวิชาชีพนะคะที่เยอะนะคะ แล้วก็มีส่วนในการที่จะไปพัฒนาในส่วนของสถานศึกษานะคะแล้วก็หน่วยงานนะคะที่เกี่ยวกับทางด้านการศึกษาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มเริ่มแรกเลยนะคะที่เราเปิดหลักสูตรเนี่ยท่านแรกที่เป็นผู้อำนวยการหลักสูตรนะคะก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนันต์ทิพยรัตน์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วต่อมานะคะก็จะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประภาสปานเจียงค่ะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งเป็นอดีตคณบดีคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ
อ๋อ ซึ่งท่านก็อยู่กับเรา เดี๋ยวท่านก็คงจะช่วยเสริมในบางประเด็นได้อย่างดีเลยนะคะ
ครับขอบพระคุณครับหลักจุดเด่นของหลักสูตรนี่ก็คือว่า เราใช้หลักวิชาในการบริหารหลักสูตรนะครับ หลักที่หนึ่งก็คือ small class size คือคลาสเล็ก
ค่ะ
นะครับคลาสเล็กเนี่ยเมื่อก่อนก็ ยี่สิบห้า คนพอดีหลังๆเนี่ยก็มีคนเรียนมากขึ้น ก็ยังไงก็ยังยึดว่าเป็น ยี่สิบห้า คนต่อหนึ่งคลาสเพราะว่าคิดว่าประสิทธิภาพประสิทธิผลในการจัดการเรียนการสอนมันดีกว่า
ค่ะ
ลักษณะที่สองจุดเด่นของเราเนี่ยคือเป็นหลักสูตรที่ได้ใบประกอบวิชาชีพครู เพราะฉะนั้นคนที่มาเรียนถ้าเป็นครูอยู่แล้วก็ ก็เพื่อจะได้ใบประกอบวิชาชีพในการที่จะเปลี่ยนฐานะของตนเอง ถ้าคนที่ไม่เป็นครูก็เพื่อจะได้มีโอกาสในการที่จะเข้าไปสู่แวดวงครู หรือว่าเรียนเพื่อความรู้ก็ได้นะครับ ไม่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 จำเป็นว่าจะต้องไปอยู่ในแวดวงครูที่เป็นราชการนะครับ
ค่ะ
ลักษณะเด่นประการสุดท้ายที่ผมจะพูดในช่วงนี้ ผมคิดว่าเราดูแลนักศึกษาดีมาก
อืมค่ะ
นะครับ เพราะว่าความเป็น small class size เนี่ยก็บวกกับเราเรียกว่า mastery learning
ค่ะ
คือการดูแลผู้เรียนเป็นรายบุคคล จะเห็นว่าพื้นฐานของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ เวลามาเรียนบางคนก็ major นั้น บางคนก็ major นี้
อืม
แต่ว่าพอมาเรียนเนี่ยอาจารย์ทุกคนก็จะมีพื้นฐานของแต่ละคนดูแลผู้เรียนเป็นรายบุคคล
ค่ะ
พูดง่ายๆ ก็ตามหลักของจิตวิทยาความแตกต่างนะครับ ก็เป็นเรื่องของ individual differentiate psychology เรื่องนี้เป็นเรื่องเด่น เพราะเราจะต้องทำให้ผู้เรียนทุกคนได้เพิ่มพูนความรู้เพิ่มพูนทักษะในการทำวิจัยและก็สามารถที่จะสำเร็จการศึกษาได้ครับ
อืม
ท่านอาจารย์วันท่านมีอีกครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ
ครับ หลักสูตรมหาบัณฑิตสาขาหลักสูตรและการสอน มีจุดเด่นอยู่หลายประการนะครับ เติมจากของ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประภาสปานเที่ยงนะครับ คือเป็นหลักสูตร Upgrading Curriculum นะครับ Upgrading หมายความว่าเป็นการส่งเสริมวิทยาฐานะ ครูหรือ ผู้ปฏิบัติการเรียนการสอน ประจำการนะครับ จะ เป็นผู้ที่ บรรจุแล้วหรือกำลังเป็นลูกจ้างหรือกำลังทดลองปฏิบัติงานอยู่ใน สถานศึกษาทั้งภาครัฐเอกชนหรือ ผู้ที่มี แผนที่จะไป ใช้วิชาชีพด้านการเรียนการสอนนะครับ เป็นเป็นหลักสูตรที่ เรียนภาค วัน เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
นะ
ค่ะ
คือ ท่านไม่ต้องลา
อืม
มาเรียนนะครับเพราะฉะนั้นมาเรียนตามความถนัดเวลามีเวลาว่างเท่าไหร่ก็มาเรียนเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ประการถัดไปก็คือหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรใหม่ มีทั้งภาคทฤษฎีทั้งภาคปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการปฏิบัตินะครับ มี หลายขั้นตอนทั้ง การเตรียมการก่อนไป ฝึกปฏิบัติ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ในการปฏิบัตินั้นถ้าท่านทำงานอยู่ที่ไหนท่านก็ปฏิบัติการสอนหรือ งานอื่นๆที่ท่านทำงานอยู่นั่นแหละ แต่ว่าถ้าท่านเป็นโรงเรียนเล็กๆเราก็พัฒนาให้ท่าน มีวิทยาฐานะได้เรียนรู้ สูงขึ้นก็โดยให้ไปปฏิบัติในโรงเรียนที่มีคุณภาพการเรียนการสอนที่ดีกว่าซึ่ง ส่วนมากผู้อำนวยการผู้บริหารก็สนับสนุนในเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามาเรียนแล้วมันมีประโยชน์กับโรงเรียนหรือหน่วยงานที่กำลังทำอยู่ เช่น มาเรียนวันเสาร์อาทิตย์นี้
ค่ะ
ได้เรียนทฤษฎีใหม่
อืม
พอวันจันทร์ก็ใช้งานได้เลยไม่ต้องรอว่าต้อง
อืม ค่ะ
จบปริญญาใช่ไหมไม่ต้องรอว่าเออออกอีกสองปี
ค่ะ อืม
ค่อยเอาไปใช้ประโยชน์ใช้ได้ทันทีครับ อีกประการหนึ่งหลักสูตรอาจารย์ผู้สอนก็สอนแนวใหม่ เหมือนกับ ที่เราปรับปรุงหลักสูตรหรือการเรียนการสอนไปทุกวันทุกวันทุกวินาทีที่มีการเปลี่ยนแปลง คือว่า ผู้เรียนมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้มีทำกิจกรรมกลุ่มศึกษาดูงานแล้วก็ มีการ ให้ไป แลกแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานที่เด่นในประเทศนี้ทั้งหมดเลยครับข้ามภาคบางทีไปภาคกลางภาคเหนือไปดูงานกลับมา ซึ่ง มีประโยชน์ในการที่ ช่วยในการ ปรับปรุงหรือปฏิรูป หรือที่คำใหม่เรียกว่าพลิกโฉมการศึกษาไทยได้เพราะฉะนั้นถ้า ท่าน ผู้บริหาร ครู ผู้ปฏิบัติงานทางการศึกษานะเล็งเห็นว่าจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปรูปพลิกโฉมให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของการศึกษาแล้วมาที่นี่นะครับ ท่าน สมหวังแน่นอนครับ
ค่ะ โอ้โฮ จุดเด่นเยอะมากๆเลยนะคะ ดิฉันนั่งฟังดิฉันแบบแทบจะจับประเด็นไม่ทันเลย เพราะว่ามันเยอะมันหลากหลายมากๆเลยค่ะนะคะ หลักสูตรนี้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราเปิดรับบุคคลทั่วไปด้วยนะคะ แต่รายละเอียดคุณสมบัติอย่างไร เดี๋ยวช่วงท้ายค่อยมาฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และเมื่อกี้ที่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วันได้บอกท่านผู้ชมไปนะคะ ก็คือว่าเรียนเสาร์อาทิตย์ เรียนปุ๊บวันจันทร์ไปทำงานสามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ ถือว่าเยี่ยมยอดมากจริงๆเลยนะคะ ท่านอาจารย์ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้ท่านผอนะคะ ได้ เอ่อ ได้บอกถึงวิธีการจัดการเรียนการสอนรวมถึงแผนการจัดการเรียนการสอนของหลักสูตรสักนิดนึงนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ค่ะในส่วนของแผนการจัดการเรียนการสอนนะคะในระดับปริญญาโทเนี่ยนะคะเราจะแบ่งเป็นแผนการเรียนนะคะสองแบบด้วยกันนะคะแบบแรกเป็นแบบ แผนกนะคะซึ่งแผนกเนี่ยจะเป็นแบบวิชาการนะคะส่วนแผนขเนี่ยจะเป็นแบบวิชาชีพค่ะค่ะในส่วนของแผนกนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการทำวิจัยนะคะซึ่ง จะเป็นในส่วนของรายวิชาวิทยานิพนธ์นะคะซึ่งก็จะมีความดีฟนะคะในเรื่องของวิจัยนะคะทางด้านหลักสูตรและการสอนนะคะซึ่งจะมีเวลานะคะระยะเวลาในการทำวิจัยเนี่ยที่เยอะกว่านะคะในแผนแผนขอนะคะซึ่ง ในส่วนของแผนขอเนี่ยนะคะก็จะเป็นแบบวิชาชีพนะคะแบบวิชาชีพเนี่ยเราก็จะเน้นในส่วนของผู้ที่มีประสบการณ์นะคะต้องการในส่วนของคุณวุฒินะคะซึ่งในแผนขอเนี่ย ก็จะมีกระบวนการการทำวิจัยนะคะ ในส่วนของ methodology ต่างๆเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกันนะคะในในส่วนของระเบียบวิจัยนะคะ แต่ว่าอาจจะใช้ระยะเวลาเนี่ยที่น้อยกว่านะคะ ดังนั้นสองแผนนี้เนี่ยนะคะในส่วนของ ระยะเวลาของหลักสูตรเนี่ยนะคะ ตามตามระยะเวลาของหลักสูตรเนี่ยเราใช้ระยะเวลาสองปีนะคะสองปีถ้านักศึกษาเนี่ยมีความมุ่งมั่นนะคะสองปีก็จบค่ะ
สองปี
ค่ะในส่วนของการจัดการเรียนการสอนนะคะในตัวของคอนเทนต์นะคะอย่างที่ท่านอาจารย์วันนะคะแล้วก็ท่านอาจารย์ประภาสนะคะได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่ากระบวนการเรียนการสอนของเราเนี่ยเน้นในเรื่องของให้ผู้เรียนเนี่ยมีส่วนร่วมนะคะในเรื่องของ active learning แล้วก็เน้นในเรื่องของการ ฝึกในเรื่องของประสบการณ์นะคะแล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์นะคะในยุคปัจจุบันเพราะว่าเราเรียนทางด้านศาสตร์หลักสูตรและการสอนเนี่ยแน่นอนนะคะในเรื่องของ การเชนนะคะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะของพลวัตนะคะเพราะเราต้องคำนึงถึงในเรื่องของ เนื้อหาสาระนะคะที่เปลี่ยนไปเพื่อที่จะทันกับยุคสมัยนะคะเพื่อที่จะให้บุคลากรทางการศึกษาหรือว่าอาจารย์ครูผู้สอนนะคะที่สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยค่ะ
อืม อืม น่าสนใจมากเลยนะคะ นี่ถ้ายังเรียนได้นะคะ จะไปสมัครเรียนทันทีโดยที่ไม่คิดอะไรเลยค่ะ แต่ก็จะเห็นภาพของนักศึกษาที่ ที่เรียนอยู่นะคะ ที่ไปทำกิจกรรมหลาย ๆ ที่ตามที่ท่านผอได้ ได้เรียนแจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าการเรียนการสอนของเราเนี่ย อย่างหนึ่งคือเราไม่ได้อยู่แต่ในห้องเรียนด้วยนะคะ เราก็อาจจะมีการไปทำกิจกรรมข้างนอกร่วมกับสถานศึกษาหรือชุมชนนะคะ ค่ะ ค่ะ และจากที่เราทราบกันมาแล้วเป็นอย่างดีนะคะ ว่าหลักสูตรนี้เปิดรับนักศึกษาและก็ผลิตมหาบัณฑิตออกไปหลายรุ่นแล้วนะคะ ทีนี้อยากจะทราบถึงศิษย์เก่าที่อาจารย์ทั้งสามท่านประทับใจ หรือว่าได้ไปประกอบอาชีพอะไรในสถานศึกษาบ้าง ช่วยเล่าถึงสักนิดนึงค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ค่ะในส่วนศิษย์เก่าของเรานะคะที่ ได้จบการศึกษาไปนะคะซึ่งมีทั้งในส่วนของบุคลากรทางการศึกษาและก็ในส่วนของคุณครูนะคะซึ่งในส่วนของ คุณครูเนี่ยค่ะส่วนมากแล้วที่จบไปก็จะมีความก้าวหน้าในทางวิชาชีพนะคะอย่างเช่น
อืม
ในส่วนของการรับ ได้รับวิทยาฐานะคศสามคศสี่นะคะค่ะและนอกเหนือจากนี้นะคะก็ยังได้รับรางวัลครูดีเด่นด้วยนะคะในระดับเขตนะคะ
เก่งมากเลยค่ะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยค่ะในเขตของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะค่ะในส่วนของบุคลากรทางการศึกษานะคะไม่ใช่เฉพาะครูอย่างเดียวนะคะแต่จะมีในส่วนของ มหาบัณฑิตที่จบไปแล้วนะคะ แล้วก็ไปทำงานในส่วนของเกี่ยวกับการการศึกษา อย่างเช่นในส่วนขององค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นเนี้ยค่ะนะคะ ก็จะอยู่ในส่วนของกองการศึกษา ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้อำนวยการกองการศึกษาอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ
อ๋อค่ะ เหมือนว่าท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประภาสจะเคยเจอศิษย์เก่าเราที่สถานศึกษาด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
อาจารย์ช่วยเล่าสักนิดนึงค่ะ
ได้ครับได้ครับ เจอเยอะแยะ ศิษย์เก่ากลุ่มแรกผมคิดว่าที่ประสบความสำเร็จคือกลุ่มที่มาเรียนเพื่อจะได้ใบประกอบวิชาชีพครู อันนี้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ก็ทุกคนที่พอได้ใบประกอบวิชาชีพครูเขาก็สอบบรรจุราชการได้
อืมค่ะ
นะครับ กลุ่มต่อไปผมคิดว่าเขามาเรียนเพื่อมุ่งความรู้อย่างเช่นท่านผอ.ก็พูดถึงว่าคนที่ไปทำวิทยาฐานะเป็นเชี่ยวชาญเป็นชำนาญการพิเศษข้อสสามข้อสสี่ก็มองเห็นว่าทุกคนก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
เวลาผมออกจากมหาวิทยาลัยไปไหนๆเช่นไปนิเทศนักศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทผมก็
เออค่ะอาจารย์จะเจอเยอะค่ะ
ผมก็จะได้เจอลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับผมว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งนะที่เรียนเพื่อที่จะได้แนวคิดจากจากหลักสูตรและการสอนเพื่อไปจัดทำธุรกิจของตัวเอง
ค่ะ อืม
เพราะเราจะเห็นว่าเรามีลูกศิษย์เป็นเจ้าของโรงเรียน
อ๋อ
เป็นลูกศิษย์ที่ได้ความรู้ไปแล้วก็ไปเปิดโรงเรียนใหม่อาจารย์ดร.ชุติมาท่านอาจารย์วันคงจำได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เราก็ไปดูความก้าวหน้าของลูกศิษย์เพราะฉะนั้นก็การประสบความสำเร็จของลูกศิษย์ผมพูดได้ว่าประสบความสำเร็จทุกคนหลังจากสำเร็จการศึกษาไปแล้วแต่มีความหลากหลายต่างกันตามที่ได้พูดมาเมื่อกี้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อีกอีกประการหนึ่งนะครับผมขอเพิ่มเติมนะครับ
เรียนเชิญค่ะอาจารย์ค่ะ
คือผมได้มีส่วนไปสอนหลักสูตรบริหารการศึกษาด้วย
ค่ะ
ทางปริญญาโททางปริญญาเอก ปรากฏว่าเกณฑ์ในการที่จะเป็นผู้บริหารสถานศึกษา หรือผู้บริหารการศึกษานะครับเขาจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพทางการบริหารซึ่งก็เรียนได้จากหลักสูตรการบริหารการศึกษา แต่เงื่อนไขอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ใบประกอบประกาศนียบัตรวิชาชีพการเรียนการสอนวิชาชีพครูเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ก็เป็นผอไม่ได้ฮะก็ไม่ตั้งเพราะต้องได้ทั้งประกาศนียบัตรทั้งสองอย่าง
ค่ะ
เพราะมีหลายคนที่จบหลักสูตรและการสอนจบปริญญาโทหลักสูตรการสอนเนี่ยครับ
ค่ะ
ไปเรียนปริญญาโทบริหารการศึกษาอีกใบหนึ่งหรือไปเรียนปริญญาเอกการบริหารการศึกษาเลยพอจบปริญญาเอกก็สอบเป็นผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการทั้งทุกระดับนะ
ค่ะ
นะเป็นเป็นเพราะฉะนั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพครูซึ่งเป็นประกาศนียบัตรที่ได้ที่ครุสภารับรองนี้มีประโยชน์ในการนอกจากเป็นครูแล้วยังเป็นผู้บริหารได้ด้วยครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นหลักสูตรที่ได้ครบทุกสิ่งอย่างจริงๆนะคะ แล้วก็เราก็มีลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จหลากหลายอาชีพเลยนะคะ นี่ก็เพิ่งทราบว่ามีลูกศิษย์บางคนเปิดโรงเรียน
มี
เปิดโรงเรียนด้วยนะคะ
มีค่ะ
โห เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีบุตรหลานเนี่ยไปฝากเรียนได้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ มีผู้สอบถามเข้ามาอีกแล้วค่ะ เอ๊ะ สอบถามช่องทางไหนนะ ดิฉันรู้ทุกช่องทางเลยนะคะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าสนใจจะมาเรียนหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาหลักสูตรและการสอนนะคะ ค่าใช้จ่าย หรือว่าการเดินทางมันจะยังไงไหม เอ่อ จะมีปัญหาไหม อยากให้ท่านผอ.ได้เชิญชวน แล้วก็ได้พูดถึงสักนิดนึงค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะคะ ในส่วนของการลงทะเบียนนะคะ ในส่วนของหลักสูตรเนี่ยจะเป็นแบบเหมาจ่ายนะคะ
อืม
ค่ะ ถ้าถามว่า ในส่วนของค่าใช้จ่ายตรงนี้สูงไหมนะคะ ในความคิดนะคะของดิฉันเนี่ยมองว่าไม่สูงนะคะ
ค่ะ
คือจะมีความคุ้มค่ามากกว่า
ค่ะ คุ้ม อาคำนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งในส่วนของหลักสูตรเนี่ยนะคะก็จะแบ่งเป็นสอง สองปีการศึกษานะคะ ก็หกภาค หกภาคการเรียนนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะในแต่ละเทอมเนี่ยก็จะมี ในส่วนของค่าลงทะเบียนเนี่ยก็จะเป็นแบบแบบเหมาจ่ายนะคะ แล้วก็ ในส่วนของค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากนี้นะคะ ก็กิจกรรมนะคะ การศึกษาดูงานนะคะ ทางหลักสูตรมีทั้งในส่วนของการไปดูงานทั้งในและก็นอก ต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ในส่วนนี้ก็ ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้เรียนด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของหน้าที่หลักของหลักสูตรตรงนี้เนี่ยเราก็สนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของหลักสูตรก็มีส่วนที่จะช่วยส่งเสริมสนับสนุนนะคะ ในส่วนของ งบประมาณนะคะ ในการพัฒนานักศึกษาตรงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ แสดงว่าถ้าใครที่สนใจจะมาเรียนนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะเมื่อกี้ keyword ที่ฉันจับได้จากท่านผอ.นะคะ ก็คือคุ้มค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมที่เสริมผู้เรียนด้วยนะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ แต่ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้เรียนเป็นหลักด้วยนะคะ อ่า หลักสูตรเปิดกว้างมากเลยนะคะในการรับฟังความคิดเห็นของผู้เรียนด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นหลักสูตรที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมเกี่ยวกับ
ค่ะ
ค่าค่าเราเรียนนะครับ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยหาดใหญ่มีนโยบายนะครับ ถ้าเป็นศิษย์เก่าเป็นในระดับปริญญาตรีหรือศิษย์เก่าครับระดับใดระดับหนึ่งนะครับแล้วมาเรียนปริญญาโทมหาบัณฑิตสาขาหลักสูตรและการสอนก็ได้มีสิทธิ์ลด
อ๋อค่ะใช่ ๆศิษย์เก่า ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ทุกคนนะครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
หรือพี่กับน้องมาเรียนเกินหนึ่งคน
ค่ะ
สองคน แม่กับลูกพ่อกับลูกก็ได้รับลด
อา ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดคนหลังนะครับ
ค่ะๆอ๋อ
<laughs> ครับนี่ เพิ่มเติมนะครับ
จูงมือกันมาได้เลยนะ
อ่า
ครับ
คะ ค่ะ
อาจารย์ตูนครับผมมีอีกประเด็นหนึ่งมันก็ความที่เราเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเน้นความพึงพอใจของผู้เรียนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
นักศึกษาถ้ามาเรียนและที่นี่ก็จะพบเจอว่าเราทันสมัย
อืม
เรื่องสถานที่เรื่อง
ค่ะ
facility เรื่องเครื่องอำนวยความสะดวกโน่นนี่นั่นเพราะว่าความเป็นเอกชนเราคิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องจำเป็นเพราะฉะนั้นเมื่อกี้พ่วงกับที่ท่านผอ.บอกว่าจ่ายค่าลงทะเบียนแล้วคุ้มค่ามันก็หมายถึงเรื่องนี้ด้วยนอกจากความรู้ที่ทันสมัยแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เรื่องของอาคารสถานที่เรื่องของสื่อต่างๆเป็นเรื่องที่เราเน้นความพึงพอใจของลูกค้าเป็นสำคัญของนักศึกษาเป็นสำคัญมาเรียนที่นี่สามารถบอกได้ว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมบอกได้เสมอเพราะเรามีระบบการรับฟัง
ค่ะ อืม ค่ะ
เรียกง่ายๆว่าความต้องการของผู้เรียนอยู่นะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ก็อยู่ในช่วงของการรับสมัครนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษานะคะ เดี๋ยวให้ท่านผอ.ได้เชิญชวนผู้ที่สนใจสักนิดนึงค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ สำหรับคุณครูนะคะ บุคลากรทางการศึกษา และก็บุคคลทั่วไปนะคะ ที่จะสนใจนะคะ ที่จะมาศึกษาในส่วนของศาสตร์ทางด้านหลักสูตรและการสอนนะคะ ตอนนี้เรารับสมัครอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ จนถึงเดือนมิถุนายนนะคะ ซึ่งจำนวนในการรับเนี่ยนะคะ จำนวน แปดสิบ คนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็จะมีผู้ที่สนใจนะคะ เข้าสมัครมาเรื่อยๆนะคะก็
เห็นว่าสอบถามเข้ามาเยอะด้วยใช่ไหมคะ
สอบถามเยอะค่ะช่วงนี้นะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ถ้าท่านใดที่ยังลังเล
ลังเล
อยู่นะคะ ก็ให้รีบตัดสินใจนะคะ แล้วก็ walk in เข้ามาหรือว่าสามารถสมัครทางออนไลน์ได้เลยค่ะ
นะคะ เชิญชวนผู้ที่สนใจนะคะ ในหน้าเว็บของมหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโดยตรงที่โทรมาสอบถามได้โดยตรงไหมคะ จะฝากเบอร์ไว้สักนิดนึงไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ สามารถที่จะโทรมาสอบถามนะคะ อ่า เป็นเบอร์ของ ของอาจารย์เองอะนะคะค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก สอง เก้า ห้า สี่ เจ็ด แปด หก นะคะ สามารถสายตรงมาได้เลยค่ะ ยินดีมากค่ะ
โอเคเลยค่ะ ท่านไหนที่อ่าอาจจะยังมีบางคำถามที่อยากจะถามเพิ่มเติมนะคะ สายตรงมาที่ผอ.หลักสูตรได้เลยค่ะอ่าผอ.หลักสูตรเนี่ยนะคะ ยืนยันเลยค่ะว่ารับทุกสายค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ และในช่วงท้ายของคลิปการแนะนำหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาหลักสูตรและการสอนนะคะ ดิฉันขอให้ท่านรองศาสตราจารย์ดรวัน และท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประภาสได้ฝากอะไรเล็กๆน้อยๆถึงผู้ที่กำลังรับชมคลิปของเราสักนิดนึงค่ะ เรียนเชิญค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ ก็ขอย้ำว่าหลักสูตรมหาบัณฑิตสาขาหลักสูตรและการสอนนะครับ เป็นหลักสูตรที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่ มีความตั้งใจที่อยากได้ ทั้งปริญญาโท และประกาศนียบัตรวิชาชีพครูจากครุสภานะครับเป็นหลักสูตร two in one นะครับ สำหรับผู้ที่จบปริญญาตรีแล้วก็ ยังหนุ่มยังสาวอยู่ที่สนใจเรียน หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพครูซึ่งใช้เวลาประมาณ ปีปีครึ่งนะครับ ถ้าท่าน มีมี ความสนใจ ว่า จะเลือกอันไหนดี ขึ้นอยู่กับ เวลาหรือโอกาสนะครับ รวมทั้ง ทุนหรือหรือว่าปัจจัยทางการเงินนะครับ ก็คิดดูคำนวณดูนะครับถ้าเรียน พอบัณฑิต ปีครึ่งใช้เงินเท่าไหร่ ซึ่ง ถูกกว่าปริญญาโทนิดเดียวนะถ้ามาเรียนปริญญาโทเลยแล้วพอมีกำลังที่จะเรียนได้ ก็เป็นทางเลือกนะครับ ก็ ตัดสินใจได้ว่าเออใช้เวลาประมาณสองปีได้ทั้งปริญญาโทได้ทั้งประกาศนียบัตรวิชาชีพครูนะครับก็ หลายหลายคนก็ตัดสินใจเลือกอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ ครับ ในประการสุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าคนที่สนใจหลักสูตรนี้นะครับ เมื่อฟังแล้วตัดสินใจเลย การ ให้การศึกษากับตัวเองลงทุนทางการศึกษานั้นเป็นเรื่องที่คุ้มค่าที่สุด นะครับ แล้วท่านจะพบว่ามาเรียนที่นี่จะมีความสนุกสนานและจะติดใจนะครับ เพราะว่าจะได้เจอเพื่อนมากมายด้วย ท่านที่กังวลเรื่องของฐานทางด้านการศึกษาที่จบปริญญาตรีมาอย่าไปกังวลนะครับ
ค่ะ
มาเรียนที่นี่ทุกคนจะเก่งขึ้นแน่นอนนะทุกคนมั่นใจเพราะเรามีอาจารย์ที่มุ่งเน้นในการสอนอย่างที่ผมพูดแล้วตั้งแต่ตอนต้น เพราะฉะนั้นทุกคนจะเก่งขึ้นและประสบความสำเร็จใน ชีวิตตามที่ตัวเองมุ่งหวังไม่ว่าจะมุ่งหวังในด้านของความรู้เพื่อไปได้ใบประกอบวิชาชีพหรือมุ่งหวังเอาความรู้ไปพัฒนาตัวเองให้มีความ ก้าวหน้าในวิชาชีพครูหรือเพื่อ นำไปประกอบธุรกิจของตัวเอง เพราะฉะนั้นทุกท่านที่จะมาเรียนก็จะสำเร็จแน่นอนขอให้ตัดสินใจเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ นะคะ บอกแล้วนะคะว่าอย่าคิดนานนะคะ หลักสูตรดีๆแบบนี้แป๊บๆนะคะ ผู้สมัครเต็มค่ะ เต็มทุกปีนะคะ และก็ในช่วงนี้นะคะ มหาวิทยาลัยของเรานะคะ ก็รับสมัคร อ่า หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูนะคะ ซึ่งหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาหลักสูตรและการสอนเนี่ย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่สามารถที่จะเรียนแล้วก็ได้ อ่า ใบประกอบวิชาชีพนะคะ รวมถึงได้รับวุฒิบัตร อ่า ทางการศึกษาคือระดับปริญญาโทนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ตามที่ท่านผอ.บอกว่าโทรสอบถามได้โดยตรงเลยก็ได้นะคะ หรือดูได้จากเว็บไซต์มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ หรือ ดูข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ ในหน้าเพจคณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันต้องขอขอบคุณอาจารย์ดรชุติมาทัศโรค่ะ ขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรวันเดชพิชัยค่ะ
ครับ
และขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประภาสปานเจียงค่ะ ในรอบหน้าคณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์จะนำเสนอเรื่องราวดีๆอะไร อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ค่ะ